ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลา 6:44 นาทีนะครับผม 6:44 ในไทยนะครับ ก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ ชั่วโมงนิดๆ ทุกคนครับอย่าลืมไปกดบัตรด้วยนะครับผม Isolate เอ้ยไม่ใช่ Isolate Back นะครับผม Exhibition นะครับผมที่จะให้กดบัตรใน www.plutoticket.com นะครับผมเวลา 2 ทุ่ม 2 ทุ่มใช่ไหม 2 ทุ่ม อย่าลืมด้วยนะครับทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ เน็ตโอเคไหม ถ้าโซเอามี spoil ไหม มีแน่นอนครับแป๊บนึงนะ เจมขอเลื่อนก่อน ถ้าโซเอามี spoil แน่นอนครับ ตามที่บอกเลย โอเค guys, today 8 p.m., right? 8 p.m. It's not at 2 p.m., right? 8 p.m. now, GM plus 7 is time in Thailand. We're gonna have a ticket selling for Isolate Back exhibition in www.plutoticket.com. Okay. Today 8 p.m. 8 p.m. ใช่ไหม ใช่แหละ มันมือเบลอปะ ทุกคนอย่าลืมด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาแบบมาไลฟ์ชี้แจงอีกรอบนะครับผมเผื่อแบบใครลืมอะไรอย่างนี้ครับผมก็เป็นระยะเวลา ตอนนี้ก็อีกไม่นานแล้ว ใช่ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับผม งานจัดที่ Union Mall นะครับจัดที่ Union Mall ชั้น 5 นะครับผมวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 นะครับ ใช่ in Thailand นะครับผม ก็เอาจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนไปดูอะไรนะ มี ตอนนี้ก็มีการปล่อยแบบว่าแอดโฆษณาของ Isolate Back ใน Union Mall เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่ง แอดก็จะมีแอดเพิ่มเติมอีกทีก็คือวันงานเลยนะครับผมก็คือจะเป็นบริเวณ เสาทั้งหมดกี่เสานะน่าจะประมาณ6หรือ8นะเจมไม่ชัวร์เหมือนกัน นะครับ ใช่แต่ก็ใครที่ไปดูแล้วก็ขอฝากแท็กมาด้วยนะครับผมแบบใครที่ไปเห็นแอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะได้เจอคุณแบ็คไหมได้เจอแน่นอนครับผมแต่ว่า ไม่บอก <laughs> แต่ได้เจอแน่ๆครับ หรือว่าเจมควรไปไลฟ์ใน TikTok ดีกว่าไหม หรือว่าเจมควรไลฟ์ในนี้ดี คือแบบเจมไม่เห็นเม้น <laughs> อะไรเลย เดือนไหนครับวันงานเดือนนี้ครับ <laughs> เดือนนี้ครับทุกคนเดือนนี้ใช่ครับผม วันที่16ถึงวันที่20พฤศจิกายนครับคือเดือนนี้ อีก5วันแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมก็บัตรก็จะเปิดขายที่ www.plutoticket.com นะครับผมซึ่งเจมก็แปะลิงก์ไว้ละก็แบบ เข้าไป standby กันได้นะครับเริ่มขายบัตรเวลา 2 ทุ่มนะครับผม โอเค Good evening guys. นั่นแหละครับผม Can you try speak English please? Okay. I will to tell the details again. Okay ก็โอเคครับผมก็ Today's we gonna have a selling ticket in www.plutoticket.com. Ticket for isolate back exhibition. It's my first exhibition. Yeah. It's time at 8 p.m. ใช่ครับ เรียบร้อยละ เรียบร้อยละ นั่นแหละครับผมก็ทุกคนก็อย่าลืมมากดบัตรกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่กดสั่งจองน้อง Isolate Boy เวอร์ชัน2นะครับผมที่เป็นสีไข่มุกหรือน้องเพร์ลนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวมารับไว้รับได้ที่วันงานนะครับผมแล้วก็อยากจะชี้แจงอีกทีนึงก็คือ สิทธิ์ ในการยืนยันสิทธิ์นะครับผม มีตั้งแต่วันที่ประกาศรายชื่อคือวันนี้จนถึงวันที่14นะครับทุกคนรีบมายืนยันสิทธิ์ด้วยนะครับผมถ้าเผื่อเจอเมลแล้วลองเช็คเมลด้วยนะครับว่าแบบโอเคแบบทางทีมงานได้ทักไปหรือเปล่าถ้าทักแล้วก็ เช็คใน Line OA ด้วยนะครับ Line OA ของ Black Daisy ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการที่จะไม่ต้องเสียสิทธิ์นะครับ เนาะ นั่นแหละครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจมว่าเดี๋ยวเจมไปไลฟ์ใน TikTok ดีกว่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน TikTok นะครับผมตอนนี้เลยนะครับผมไปบ๊ายบาย